สวัสดีคุณผู้ชมครับร้าน City Bike ครับวันนี้พามาชมก้าม วีเบรค TEKTRO นะครับเป็นก้ามเบรกชิ้นงานอลูมิเนียมนะครับสีเงินนะสำหรับใครที่ต้องการซ่อมบำรุงนะครับหรือว่าแต่งรถเป็นสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกเนี่ยนะมาใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เบรกสดใหม่นะครับเบรกหนึบมากเลยนะครับผ้าเบรกเนี่ยมีความยาวถึง 60มิลลิเมตรนะครับชิ้นงานตัวเบรกเป็นชิ้นงานอลูมิเนียมนะครับมา 1 ชุดนะครับหน้าหลังเลยนะครับน้ำหนักรวมแค่ 388 กรัมเท่านั้นเองนะครับซื้อก้ามเบรก1ชุดนะครับคุ้มก็ยิ่งกว่าซื้อผ้าเบรกเฉพาะผ้าเบรกนะครับเพราะว่า 1 ชุดเนี่ยให้มาหน้าหลังเลยนะแล้วก็อุปกรณ์พร้อมเลยนะครับอุปกรณ์ก็จะมีชิ้นงานก้ามเบรกนะครับอลูมิเนียมนะผ้าเบรก4ตัวนะครับข้องอ2ตัวครับยางกันฝุ่น2ตัวครับแล้วก็น็อตตัวผู้4ตัวนะครับมาครบชุดเลยนะสั่งซื้อกันได้เลยนะครับราคาอยู่ที่หน้าร้านนะครับ400บาทนะครับแล้วก็ราคาในแอปช้อปปิ้งออนไลน์ครับ440บาทครับมาครบชุดเลยมาติดตั้งหน้าร้านก็ได้ครับสั่งซื้อได้เลยครับ